มอ 3-3 แล้วครับ กัปตันทีมดนุพลบุปผาครับ
โอ้นี่ครับยังนิ่งอยู่ครับมัสธรสรภูมิกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งครับเอาแล้วขึ้นมาครับวรากรมาคนเดียวแล้วเจอแซะตรงนี้ฟาวครับแล้วเอาต้องระวังหรือเปล่าครับ อุ้ยโดนใบเหลืองใบที่2หรือเปล่าครับนั่นแหละครับดนุพลครับโดนแล้วครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามเกมมันอาจจะเปลี่ยนตรงนี้แหละครับ
โอ้โหอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คือดนุพลรู้ตัวนะครับแต่ว่า คือแบบบอกกับเพื่อนบอกว่ายังไงก็ต้องเป็นไปครับเนี่ยครับเนี่ยครับ คือไม่ได้โมโหใครนะครับบอกว่าคือตัวรู้เลยครับคือเพิ่งจะยิงประตูตีเสมอเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วตัดกลับมาเนี่ยหมอนทอง แล้วจะเข้าทำบริเวณนี้ครับนอกกรอบแล้วไปสกัดกั้นครับโอ้แล้วโดนใบเหลืองครับ
โอ้นี่คือ นี่กลายเป็นว่า โอ้โห เรื่องใหญ่แล้วครับสำหรับอัสสัมชัญธนบุรีครับอุสะ
คือเจ้าตัวเนี่ยเข้าใจครับโดนแล้วคือโดนแล้วโดนเลยยังไงต้องเป็นไปครับนี่ครับ
โอ้มัสธรนี่ต้องลุกออกมาเลยครับจังหวะนี้
โอ้โหครับคุณผู้ชมวันนี้ โอ้โหครับเดือดมากคู่แรกตั้งแต่เช้าเลยครับ มีทั้งประตูมีทั้ง
นี่ครับยัง นี่ครับยังเหมือนหงุดหงิดอะไร